รวจได้ออกมาชุมนุมรวมตัวกันนะครับเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บางอย่างโดยวันนี้นายกรัฐมนตรีให้กำลังใจตำรวจนะครับที่กองบัญชาการก่อตำรวจนครบาลพร้อมขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่ขณะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สาธิตยุทธวิธีการควบคุมฝูงชนรูปแบบใหม่โดยมีชุดปฏิบัติการพิเศษให้การคุ้มกันอีกชั้นกรณีที่มีผู้ชุมนุมมีอาวุธนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาให้กำลังใจตำรวจนครบาลและตำรวจควบคุมฝูงชน 357 นายที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยนางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจตำรวจทุกนายในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความเรียบร้อยภายในบ้านเมืองอย่างเต็มที่โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตำรวจและครอบครัวให้มีความสุขจากนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินตรวจเยี่ยมแล้วก็พูดคุยกับกำลังพลก่อนเดินทางไปให้กำลังใจตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ถือโอกาสนี้มาขอบคุณค่ะ แล้วก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ทั้งพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้คุ้มครอง กับให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็รวมถึงครอบครัวคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
ขณะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสาธิตยุทธวิธีการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการพิเศษในการคุ้มครองตำรวจควบคุมฝูงชนระหว่างปฏิบัติหน้าที่ดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีอาวุธตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาและขอให้ตำรวจมั่นใจในการทำหน้าที่ควบคุมฝูงชนต่อไปเนื่องจากมีการปรับรูปแบบในการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมพร้อมทั้งขอให้ตำรวจทุกนายต้องยึดมั่นในหลักการกฎหมายสามารถป้องกันตัวเองโดยชอบตามกฎหมายตามมาตรา 68 ได้และขอให้เชื่อมั่นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ